แดงสายสี่
เฮ้ย รุ่นใหม่เหรอ
รุ่นใหม่
แต่ถ้าเปิดเนี่ย พี่ว่าสองเสียง เปิดหน่อย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอสโมโต Thailand ครับ วันนี้เพจอยู่กับน้อง
เอลครับ
ฮะ
เอล
น้องแอล
ครับ
ครับ
มาเพื่อท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับ ก็คือ
ฟาดิน
ฟ้าดิน ฟ้าดินนะครับ แล้วก็คุณพ่อสปอนเซอร์ค่าเดินทางในการมาทริปที่จังหวัดกระบี่ที่นี่นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณพ่อ แล้วก็ฝากฟาร์มหน่อยไหม
ความพึ่งครับ
ฟาร์มผึ้ง
ครับ
มีอะไรมั่ง
มีน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ครับ
เราติดต่อได้ที่ไหนเนี่ย
ที่เฟซบุ๊กพ่อครับ
ขึ้นตรงกลางเลย
ครับ
อ่ะ ปิดตรงนี้เลย ก็อยากได้ก็คือจัดเลย ติดตามพีเอสนานยัง
กินนานมาแล้วครับ
โอเค
ครับ
เพชรอยู่ที่ถนนสายหนึ่งของจังหวัดแห่งหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ถ่ายต้องเข้าป่าเขาเขานี่ครับ เรามาดูแดงหลอนกันครับท่านผู้ชม เรียกแดงหลอนได้ไหม แม่ทรงเชงรถเชงไหมเนี่ย
ชิงแน่นอน
ต้องบอกว่าเป็นสายซิ่งจ๋าเลยตั้งแต่มีเจ้าหน้าที่กวาดล้างนะครับ ก็ <laughs> ก็ต้องพูดตรงๆนะ
ครับ
ก็คือต้องเงียบไว้ก่อน คันนี้บอกว่าเน้นจอด
เน้นจด
พาไปดูรถกันเลย
เอา
เราไม่ให้ดูตอนนี้ก่อนหมกไว้ก่อนหมกไว้ก่อน
ชุดบนก่อนครับ
มา มาดูชุดบนครับท่านผู้ชม
เป็น ไมดิจิตอล
ครับ
เว็บสิบ แล้วก็ ปั๊มเมมโบ
ครับผม
ปั๊มตู้ปลา
ฮะ
ครับสีเทา
นี่ปั๊มตัวบาสีสีเทา
แล้วก็ สีเทาครับ
โอเคปลอกแฮนด์นี้ก็แต่ง
ล็อกแอนแดง
ครับผม
ครับ
ความสุดคันนี้ครับท่านผู้ชม แอบเห็นอะไรไหม คาร์บอนครับ
ครับ
แม่ รถลูกช่าง ไม่ให้มันสุดได้ไง
ครับ
ใช่ไหมทำไมมันไม่ออกเองวะไม่เข้าใจเลย
ไม่กล้า
<laughs> นี่ค่าทำคาร์บอนแพงไหมที่นี่
นี่ซื้อซื้อคาร์บอนมาเลยครับสองหมื่น ทั้งหมด ครับ
สองหมื่นบาททั้งคัน
ครับ
กี่ชิ้นวะฟาดิน
นี่หนึ่งสองสาม
โอ้
สี่ห้าหกเจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้นสองหมื่นบาท เอาว่าแพงไหม สองหมื่นเรื่องราคานี่วัวไม่เข้าใจฮะ
เอามาหุ้มเองเหรอ
ไม่ซื้อดิ
ซื้อ
คือซื้อมานี้ทั้งชุดเลยไม่ไม่ได้ส่งไปหุ้มใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ชัวร์นะครับท่านผู้ชม ถ้าถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นที่ไหนถูกกว่า แนะนำมาได้นะครับ แต่ยังไม่ยังไม่อยากบอกว่าแพงไปหรือเปล่า แต่คิดว่าถ้าดูงานแล้วก็คงจะน่าจะโอเคครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่คือคาร์บอนทั้งหมดเลย สองหมื่น กว่านะครับ มามาดูตรงนี้เลยมีอะไรอีก
อันนี้ อันนี้เป็น
ครับ
สวิตช์กุญแจครับ
ก็เป็นลาย
ลายไทตี
ไทเท
ครับ
ไฮไลท์ความสุดก็ตรงนี้เหมือนกันเรือนไมล์ดิจิตอลของอะไรเนี่ย
เรือนไม้ ไม่แน่ใจครับ
อลอนซ่าไหม
น่าจะ
เรือนไมล์ต้องอลอนซ่านะครับ
ครับ
นะนะไมล์น้ำมันไม่เพี้ยนเฮ้ยอย่ายิ้มสิขายของ
ครับ
อลอนซ่าไหมอลอนซ่าจริงด้วยโอเคนี่ครับของพี่นนท์อลอนซ่านะครับ
ครับ
เรือนไมล์ดิจิตอล ราคาเราไม่ลงนะครับท่านผู้ชมอ่ะ
ไม่ลงครับ
ต่อไปเลยครับ
ชุดชุดล่าง
นี่เขาเรียกสีแดงแก้วไหม
แดงแก้วครับ
โอ้โห
ครับ
เอาว่าไปเลย
ชุดล่างเป็นกระบอกโชคยิงทรายครับ แล้วก็ จานดิฟเมมโบครับ ปั๊ม นิสนิสซินครับ ชุดล้อ เป็นของโยโกครับ
สีดำเลย
สีดำ
ยางเล็กมาก
ยาง
เข้าใจว่าสี่สิบห้าหรือห้าสิบแน่นอนอะ
ครับ
ฮะ
สี่ห้าเก้าสิบครับ
สี่สิบห้า โอ้โหเล็กจริงแต่เจ้าของรถค่อนข้างที่จะตัวผอมมากเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้บางโคนก็เป็นงาน
คาร์บอนครับ
คาร์บอนเหมือนกันแดงนี่คือแดงแก้วเห็นไหมครับ
แดงแก้ว
ขึ้นกล้องมากถ้าแดงแก้วคือสมัยนี้แดงแก้วมาจริงๆกระแสของแดงแก้ว
ครับ
ค่อนข้างที่จะมาเลยกระจกไม่ใส่นะครับแล้วก็มี
น็อตลีด
แอบไล่น็อตเลดนะครับนะมาฝั่งนี้ไฟก็เป็น แอล อี ดี
แอล อี ดี
ครับ นี่ ไล่น็อตเลดครับก็แอบเห็นความวิบวับของเลด
คันเบรก ไทเทครับ
ครับ
รูปตีนแล้วก็
รูปเท้า
<laughs> ท่อ
ท่อ
แดงสายสี
เฮ้ยรุ่นใหม่เหรอ
รุ่นใหม่ย่นครับ
แม่ดูครับท่านผู้ชม
แล้วก็
เพจสวยนะ
ครับ
สวยสวย
ขาตั้ง
เป็นท่อผ่าย่นนะครับ
ครับ
เป็นสำหรับสายเชงนะท่านผู้ชมมาทั้งลูกนี้เท่าไหร่
ตอนนั้นสี่สี่พันกว่า
สี่พันกว่า
ครับ
สวยสวยท่อนี้เสียงนี้ก็ไม่ต้องเอาเลยนะ
ครับ
โอเคโชค
โจ๊กชัยโยครับ
ชัยโย
ครับสีดำ
ครับผม
แดงครับ แล้วก็ อาร์ม เป็นเอ็ม
เอ็มธนาวุฒิ
เอ็มธนาวุฒิครับ
ครับจากสุพรรณบุรี
ครับ ยางหลังมิชลินห้าสิบทับร้อยครับ
ดีมาก
ครับ
มิชลินซิตี้นะครับตัวนี้ซิตี้โปร
ดุมหลัง
เฮ้ยทำไมตรงนี้แววจังอะ
พ่นสียิงทราย ตรงนั้น
วิบวับวิบวับจังอะ
เป็น ดุมสเตอร์กลึงครับ
ครับ
ครับ แล้วก็โซ่สีเขียว
โหสเตอร์เล็กมาก
ขาตั้งคู่ไทเทครับแล้วก็ขาตั้งข้างไทเท
ขันเกียร์ของ
คันเกียร์ของ
นุย
หนุ่ยหนุ่ยครับ
ของน้าหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ
ครับ ขวาครอบสเตอร์คาร์บอนครับ
ก็มาชุดสองหมื่น
ครับ
อ่ะโอเคให้ดูมุมกว้างหน่อยครับตากล้อง มันจะได้ดูหลายมิติหน่อยนี่ครับ ขาตั้งคู่เป็นงานไดไทเทนะครับท่านผู้ชมก็แอบมีน็อตทองนะครับเราจะเห็นน็อตทองแล้วก็ไล่น็อตเลด แต่ที่สำคัญคือชอบความเป็นแดงแก้วของคันนี้ครับ
ครับ
มีความดุมาก รถสายเชงนะครับในปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ยากต้องบอกว่าอยู่ยาก แต่ถ้าอยู่ให้เป็นมันก็อยู่ได้นะ
อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ เราไม่ขับกวนเมืองนี่ก็ ก็ดีดีมากแล้วครับจริงๆโอ้โหสุดสุดสุด ถ้าเรามองไกลๆเนี่ยเราจะไม่เห็นลายคาร์บอนเลย มันจะเหมือนสีดำไปเลย
สีดำครับ
แต่พอมองใกล้ๆเฮ้ยแม่งรถคันนี้มีของว่ะอะไรเงี้ย
สีดำ
อะไรนั่นน่ะ
อันนี้นาฬิกาครับ
หืมนาฬิกา regulate เหรอ
ครับ regulate เป็นแล้วก็กล่องหมกครับ
ครับ
remap กล่อง remap แล้วก็เป็น ดีเลย์ ช่วยให้ไม่ให้กล่องเผาครับ
อืม ไม่ให้กล่องไหม
ครับ
โอเค
แล้วก็ปั๊มติ๊กเก้าบาร์ครับ
เก้าบาร์เลยเหรอ
ครับ
ไล่น้ำมันอะไรครับคันนี้
อี แปดห้า ครับ
อี แปดห้า นะครับ
ครับ
ก็บางเบา
เบาะ เบาะกองเอกนาทองครับ
เอกนาทอง เอ้ยพี่เอถามหน่อยฟ้าดิน
ครับ
นี่นอกเรื่องนะ เอาสมมตินะ
ครับ
ถ้าพี่เอทำเบาะ เอส Moto Limited แค่ยี่สิบ ยี่สิบชิ้น สนใจไหม
สนใจครับ
แล้วตรงเนี้ยเป็น S Moto
ครับ
แล้วตรงนี้ปักเป็นชื่อของเรา
สุด
ชื่อของเจ้าของนะ
ครับ
สนใจไหม ตอนนี้พีเอสกำลังคุยกับอาร์ตนครนายกนะครับ
สนใจ
ของพี่อาร์ตนะครับ ก็คือเราจะทำตัว limited แค่ ยี่สิบ ชิ้น S Moto by อาร์ตนครนายก แล้วก็ตรงนี้ปักชื่อเป็นของเจ้าของเลยฮะ
ครับ
เจ้าแรกในประเทศไทยเว้ยที่ทำ
สุดๆครับ
เอาไหม
เอา
สองพัน <laughs> โอ้ยฟ้าดินเอ้ย เอ้าคันนี้เป็นไงแรงไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เหรอ
ครับ
จัดสักทีไหมรู้เรื่องไหม เสียงเป็นไง
เสียง
มัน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 โอเค ต่อไปสุดท้ายแล้วไหม
เครื่องเมื่อก่อนวางเครื่องร้อยห้าครับ
หืม
เนี่ยรอย รอยรอยยังมีอยู่อีกครับข้างนี้
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางเครื่องร้อยยี่สิบห้ามาก่อน
ครับ แต่ตอนนี้เอากลับใส่เครื่องเดิมครับ
แล้ว อ่ะ
สติป เครื่อง ห้าสิบมิลชักเดิมครับ
เฮ้ยรถลูกช่าง
ไม่หกครับไม่หก
ไหนบอกว่าลูกค้าถม ถมไทยไทยนี่ใส่ทำไมลูกห้าสิบมิลอยู่เลยอ่ะ
ยัง เดี๋ยว
มันจะไปแซงรถลูกค้าได้หรอ
แซงได้อยู่แล้ว
คันนี้มีของเหรอ
ครับ
ของอะไรเอาว่าไปสิ
แล้วก็แคมช่างเดชอยุธยาครับ
อ๋อที่เมื่อกี้นะครับแคมของช่างเดชอยุธยา
ครับ
ว่าไปเลยครับ
แล้วก็เรือน คว้านยี่สิบแปดมิลครับ
ครับผม
ปากยี่สิบแปดมิล
อ่ะ
แล้วก็กองหลีดครับ
ครับ
ครับ
มีอะไรอีกอ่ะหัวฉีด
หัวฉีดหกรู เจครับ
อ๋อโอเค
ครับ
เหมือนไม่ค่อยมั่นใจนะ เพราะไม่ใช่รถตัวเอง
ไม่ไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับ
คันนี้ความแรงที่เท่าไหร่เอา
ความแรง
ที่เจ้าของเขาเขาให้ท็อปมา
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบหน้าไมล์
หน้าใหม่ จี พี เอส ร้อยสามสิบเก้าครับ
จี พี เอส ร้อยสามสิบเก้า
ครับ
แรงไหมออฟหัวแรงนะ ถ้าลูกห้าสิบมิล หัวนูนมะเนี่ยหัวโหนกงี้เปล่า ไม่ไม่ได้นูนไอ้นี่นูนไอ้นี่โหนกใช่ เวลาบีบกำลังอัดขึ้นมาอย่างเงี้ยฉีดปิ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 ด ออกคนละคนละนูนคนละนูนคนละโหนกโอเคขออภัยเอ้า
ครับ
ฟังเสียงหน่อยนะท่อแดงสายสี่รูปแบบใหม่ครับเป็นยังไง
ครับ
ฉันจะพาเธอลอยเฮ้ยสตาร์ทง่ายมันลูกห้าสิบมิลเนี่ยนะ ท่านผู้ชมเดินเบา เดินเบาค่อนข้างที่จะนุ่ม
ครับ
แต่ถ้าเปิดเนี่ยพี่ว่าสองเสียง เปิดหน่อย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเฮีย ดูผีหลอก โอ้
ครับ
โห รู้สึกกำลังน่าจะเยอะ เยอะจริงครับเยอะจริง เอาแค่นี้พอละ ปิด สุดท้ายแล้วฝาก Facebook หน่อยฟ้าดินนะ
ครับ
Facebook ตัวเอง
พิทยากรสิมไขภาษาอังกฤษครับ
ครับ
ครับ
ขึ้นตรงนี้นะ
ครับเฟซบุ๊กของเจ้าของรถ
ของใครทีนี้ เออเจ้าของรถ
เอลนิกครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะเดี๋ยวส่งให้เบียร์นะครับขึ้นไปติดตาม Facebook ของเจ้าของรถได้นะครับโอเค
ครับ
ฟ้าดินขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับอยู่กับฟ้าดินแล้วก็เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ สายเชงคันนี้ครับสวัสดีครับ